สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้กลับมาแล้วกับ INTROVERT TALK นะคะ หลังจากที่หายไปนาน คลิปนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะ introvert ตัวแม่
สวัสดีค่ะทุกคน
ให้แนะนำตัวหน่อยสำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่คุ้นหน้าเขาพี่คนนี้แบบเหมือนจำได้ลางๆ
โอเค สวัสดีค่ะเนิร์สนะคะเนิร์สเซริอัสส่วนมากเนี่ยเนิร์สก็จะทำ beauty ซะส่วนใหญ่เนาะก็เลยเป็น
Beauty OG YouTuber ที่หายไปจาก YouTube
ยังไม่ทิ้งแต่แค่พักก่อนแป๊บหนึ่ง10 ปีแล้วมันก็จะมีความแบบ
แต่
นิดนึงนิดนึงใช
ต้องเปลี่ยนช่องทางนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เนิร์ดก็ยังอยู่หลาย
่
ๆ ช่องทางเนาะ Instagram TikTok อะไรก็อยู่
ใช่ตอนนี้อยู่ Instagram มากสุด
เนื่องจาก INTROVERT TALK เนาะเราอยากจะปูแบบ background ก่อนว่าแบบเฮ้ยเนิร์ดแบบว่านับตัวเองเป็น introvert ไหมแล้วก็อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันคือ introvert
ก็ด้วยความเป็นลูกคนเดียวแล้วทีนี้เราก็จะหา activity ทำเราจะทำกับคนอื่นไม่ได้พูดกับคนอื่นได้ไม่เยอะดังนั้นตอนเด็กก็จะเป็นคนวาดรูปมาตลอดแล้ววาดรูปเนี่ยมันต้องทำคนเดียวเนาะจริงๆมีสมาธิอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าลงมือทำเยอะกว่าพอโตขึ้นมาก็เพื่อนก็ไม่ได้เยอะอีกเพราะว่าเป็นคนที่เหมือนแบบมีโลกส่วนตัวสูงนี่ก็เลยเป็นนับได้ว่าเป็น
อื ม อืม อืม อืม
introvert แบบเลเวลสูงสุดก็ว่าได้
ตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว
ตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เป็นคนมีเพื่อนแบบกลุ่ม
อ่าฮะ
circle น้อยมาตลอดเพราะว่าแบบชอบ stick กับคนที่เรารู้สึกว่าโอเคกับเพื่อนคนนี้ละเราก็อยู่กับเพื่อนคนนี้ไปเลยอะไรเงี้ย
comfort ด้วย แสดงว่าหนึ่งก็คือเป็นลูกคนเดียว
อืม
สองก็คืออาจจะมีความเป็น artist มีความแบบชอบเก็บตัวนิดนึง
ถูก ถูก
แล้วอย่างเงี้ยคือเราทำงาน influ เนาะเราเป็นบล็อกเกอร์มาเป็นตั้งเราคือตั้งแต่ยังใช้คำว่าบล็อกเกอร์อะเข้าใจว่าคือมันเป็น10
อืม
ปีแล้วมันดูเป็นอาชีพที่จะต้องแบบคุยกับคนอื่น เจอคนอื่นออกอีเวนต์ด้วยอย่างเงี้ยเนิร์ดคิดว่าเราจับพลัดจับผลูมา way นี้ได้ยังไงแล้วเรารู้สึกยังไงกับงานนี้บ้าง
รู้สึกว่าเราเรียนรู้เยอะจากงานของเราจริงๆแล้วอะถ้านับไปเมื่อ10ปีที่แล้วบล็อกเกอร์รุ่นแรกๆเลยนะเนิร์ดเริ่มมาจากจีบันแล้วเริ่มจากจีบันเนี่ยเราเน้นการเขียนบล็อกแล้วก็การถ่ายรูป
อืม อืม อื ม
ทีนี้อยู่จีบันสักปี2ปีเนี่ย YouTube มันเริ่มมาฮิตแล้วช่วงที่เราเริ่ม
อืม
YouTube อะบอกตรงว่าเราก็ยังไม่พูดนะ
อ
คือยังแบบทำ tutorial ใส่เพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้วสุดท้ายอะมันเริ่มเหมือนแบบคนเริ่มอยากให้เราพูดแล้วก็
ืม
interact มากขึ้นแล้วพอเราพูดแรกๆเอาจริงมันมีพูดผิดพูดถูกอยู่แล้วแต่เหมือนแบบได้ฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นความเคยชิน
อืม อืม อื
เราก็เลยเหมือนจะมีแบบ2บุคลิกคือถ้าหน้ากล้องเราแบบเต็มที่กับงานคุยพูดได้หมดแต่ว่าก็ต้องอ่านสคริปต์มาให้แม่นนิดนึงหลังกล้องเราก็จะเป็นเราเต็มที่ใช่ feel นี้
ม อืม อืม แสดงว่าในการทำงานนี้เราก็มีการแบบต้องทำการบ้านส่วนหนึ่ง
ถูก
แล้วเวลาออกอีเวนต์ละอยากให้เนิร์ดพูดถึงว่า
โห
introvert ออกอีเวนต์มันเป็นยังไงเอาตั้งแต่แบบช่วงแรกแล้วก็มาถึงช่วงนี้ที่เราทำมาสักพักแล้วมันมีความแตกต่างกันไหม
คือช่วงแรกบอกตรงว่าเรายังเด็กอยู่เนาะ20ต้นๆแล้วทีนี้บอกตรงว่ามันยังมี
อืม
energy ช่วงนั้น
ให้เราอ่อมเหรอตอนนี้เราอ่อมแล้ว
ตอนนั้นเรามี energy แต่คือเราก็ไม่ได้แบบวีดวายแบบอะไรอย่างงี้นะแต่คือตอนนั้นมันยังมีความแบบเฮ้ยมีพลังอยากตื่นไปงานอีเวนต์ไปอีเวนต์ได้เลยประมาณ
อืมอืม
5 งานใน 1 วันอะไรแบบเนี้ยเป็น feel นั้น
อืม
แล้วก็พอไปถึงปุ๊บ เรารู้สึกว่าตอนนั้นอะค่ะ community ของ influ อะหรือว่าบล็อกเกอร์เนี่ยแหละ มีน้อยคนแล้วมันทำให้เราแบบใกล้ชิดกัน
อืม อ
เพราะว่าเราเจอกันทุกืงาน
ม
ดังนั้นเราเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
อืม
awkward หรือว่าแบบไม่รู้จะคุยอะไรนึกออกปะ
ไม่ต้องไปเจอคนแบบใหม่ๆตลอดงานใหม่ก็คนใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ไม่เป็นแบบนั้นเรียกว่าตอนนี้ดีกว่า มี influ หลากหลายมากหน้าหลายตามากแบบหลายสายงานที่เราไม่รู้จักดังนั้น
อืม อืม
ก็สิ่งที่เนยทำได้ก็คือ ไปถึงปุ๊บเราก็ต้องสวัสดีทุกคนเป็นมารยาทเบื้องต้นอยู่แล้วเนาะแล้วก็ส่วนมากเนยเป็นคนคิดแค่ว่าไปถึงปุ๊บเราทำงานทำหน้าที่เราให้เสร็จเราก็จบ
อืม อืมอืม
แล้วก็พยายามยิ้มให้เยอะต่อให้แบบเราจะไม่เปิด conversation แต่ว่าเราจะยิ้มให้เยอะยิ้มให้ทุกคน
ลองยิ้มให้คนสิ ขนาดที่ฉันเจอเธอที่งานอีเวนต์ beauty งานหนึ่งอะแล้วเราเคยเจอกันแล้วด้วยครั้งหนึ่งอะ
จริงเหรอ
ฉันยังรู้สึกว่ามันโกรธเลยฉันปะวะ
บางทีมันก็เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งด้วยคือแบบเนิร์ดมองไม่เห็นนะสายตาสั้น
อืม
แล้วเราก็ไม่ใช่คนใส่คอนแทคเลนส์ตลอดอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบบางทีเรา
อืมอืมอืม ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าอืม
ใช่ไม่แน่ใจเราก็ไม่อยากจะทักผิดอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
อืมอืม อยากให้เราพูดถึงแบบคำนิยามคำว่า introvert สำหรับเราหน่อยในสิ่งที่เราเป็นอะ
อาจจะอย่างที่ Wednesday พูดอะค่ะ fear of being included
<laughs> เหรอ เรารู้สึกไม่สบายใจเหรอ <laughs> รู้สึกว่าฉันอยากอยู่ในแบบเปลือกหอยของฉันดีกว่า
คือถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เราสนิทอะอันเนี้ยโอเคแบบไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าสมมติไปเจอคนที่แบบใหม่มากไม่รู้จักกันเลยแล้วเจออย่างเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งอะ
อืม อืม อืม
มันทำให้เราเหนื่อยเว้ยเพราะว่าเราต้องเหืมือนแบบ
อ ม
repeat ตัวเองพยายามอธิบายตัวเองใช่มันต้องแบบ
social energy ต้องแบบ boost boost boost
boost ขึ้นมาตลอดเลยบางทีเรา comfort กับเพื่อนสนิทที่เรามีอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องพูดเยอะ
อืม introvert อะหลายหลายคนอะเป็นคือเวลาอยู่กับคนที่ไม่ค่อยสนิทอะจะพูดน้อยมาก แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนสนิทนี่ก็คือแบบ ได้หมดแต่สำหรับมนมน define แบบคำว่า introvert อะด้วยว่าแบบเอ้ยเราได้รับ energy จากไหน เราได้รับ energy จากการอยู่คนเดียว อันนี้คือ introvert แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ energy จากการแบบออกไปเจอผู้คนข้างนอกไป interact ไปปาร์ตี้ไปแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือ extrovert อันนี้เนิร์ดเห็นด้วยปะ
เห็นด้วยนะ เพราะว่านี่บางทีก็ไปข้างนอกแล้วมันเหนื่อยอะอยากรีบกลับมาบ้าน
อืม
คือกลับมาบ้านแล้วรู้สึก
recharge
recharge มีสมาธิแล้วก็ทำได้อีกหลายอย่างหนึ่งความเป็น introvert ของเนยคือ เป็นคนตั้งใจฟังคน เพราะว่าพอเราเงียบอะหูเราได้ยิน
อืม อืมอืมอืม
แล้วพอหูเราได้ยินปุ๊บเวลาเขาแบบพูดแบบ energy แบบเล่าเรื่องเยอะๆๆๆๆๆแบบไม่หยุดแบบต่อเนื่องอะเราก็รู้สึกแบบเหนื่อย exhausted นิดนึง
อื มเราเพราะว่าเราเก็บรายละเอียดหมด
ใช่เราเก็บทุกอย่างเลยแล้วเราจำได้ทุกอย่างเลยเว้ยนั่นก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบบางทีถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยาก heavy มากก็คืองดการเจอผู้คน
อืมเฮ้ยแล้วอาจจะเป็นเหมือนฉันตอนแรกอะเราคิดว่าเอ้ยเราก็
เออเธอก็กลับได้แล้ว
introvert นะเพราะเราได้รับ energy จากการอยู่คนเดียวการ recharge อะไรเงี้ยเราไปอ่านมาหนึ่งคือเราอะเป็น highly sensitive person ด้วยคือเป็นคนที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะสัมผัสเร็วมากอะคืออะไรอยู่ข้างๆมีเสียงมีกลิ่นอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบ sensitive มากฉะนั้นอะเวลาเราไปสัมมนาอะไรเราต้องนั่งแถวหน้าเพราะว่าทุก มี distract นิดนึงคือไม่ได้เลยจะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราจะ sensitive ต่อความรู้สึกคนเหมือนกันกับ energy คนด้วยเข้าถึงมวล
อืม
feeling เขาได้ว่าเอ้ยคนนี้มาแบบวันนี้ energy เขาดูเศร้าๆหรือว่าแบบคนนี้แบบอุ้ย energy เยอะมากเลยฉันอยู่ใกล้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่ไหว
เป็น feel นั้นเหมือนกันเพราะว่าบางทีเก็บเรื่องของเขามาทุกเองอะ
อยากถามเรื่องความรักของ introvert
อ๋อ
สมมติว่าเรารู้สึกว่า introvert ปกติเราจะรู้สึกว่าเรา self sufficient มากเลยคือฉันอยู่ด้วยฉัน happy ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไหมว่าเราอยากจะมีความรักชอบการมีคู่แค่ไหนในการแบบเป็นตัวเรา
เอาจริงๆก็อยู่คนเดียวก็ชอบช่วงไหนที่แบบมุ่งเน้นการมีคู่ก็คือจะชอบการมีคู่ไปเลยแล้วก็จะเป็นคนค่อนข้างเหมือนแบบติดแฟนไม่รู้จะอธิบายไงเหมือนติดแล้วรู้สึกว่าเรา
อื ม
comfort กับคนนี้คนเดียวอะดังนั้นเขาก็จะเป็นเหมือน
อืม
best friend ของเราด้วยเข้าใจปะ
อื มอืมอืม
นี่เลยเป็นจุดหนึ่งที่สำหรับคน introvert การมีแฟนก็เป็นอะไรที่แบบเลือกเยอะแล้วก็สำคัญแล้วก็มีผลต่อจิตใจมากเพราะว่ามีแฟนแล้วก็ best friend ในคนเดียวกัน feel นั้น
อื ม introvert อะด้วย nature อะไม่ได้ให้คนเข้ามาใน space ตัวเองเยอะฉะนั้นถ้าเราให้เข้ามาแล้วแล้วให้ฐานะแฟนอะมันคือเข้ามาสุดเลยนะ
ใช่มันคือเราแบบลงทุนกับเธอมากๆเลยแล้วเราก็อยากมีเธอในชีวิตมากๆเป็น feel นั้น
แล้วการ dating แบบ introvert ล่ะเพราะว่า introvert เราไม่ได้อยากจะไปเจอคนมากหน้าหลายตาเราวิธี dating ของเรามันยังไง
นับประสบการณ์จากที่ผ่านๆมาเนาะด้วยความที่เนยเป็นคนทำงานที่บ้านแล้วทำมันนานมากเลย10
อืม
ปีแล้วอะแล้วเวลาไปอีเวนต์เราก็เจอแต่ผู้หญิงคนในสายงานใช่
ชะนี
และ
<laughs> และเพื่อนสาว
ถูกเราก็จะไม่เจอชายแท้แล้วความเป็น
อืม
introvert เราก็ไม่ได้ออกไปคาเฟ่ไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะง่ายๆก็เลยจะส่วนมากใช้ dating app
อืมอืมอืมเป็นเรื่องปกติ
แต่ก็ต้อง specific ก่อนว่าแบบส่วนมากเนิร์ดเดทชาวต่างชาติไงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ dating app มันตอบโจทย์กว่า
ยุคสมัยนี้เรากับเนิร์ดก็เจอกันออนไลน์ถูกป่ะล่ะเราคุย interact กันครั้งแรกมันก็เจอกันออนไลน์ฉะนั้นก็แบบเหมือนเรารู้สึกว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งอะที่แบบว่าก็เจอคนใหม่ง่ายขึ้นละกันกว่าที่แบบจะแบบเฮ้ยเดินไปเจอที่ห้างแล้วอุ้ยถูกใจคนนี้แล้วเดินไปขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
จริงฉันแบบฉันทำแบบนั้นไม่ได้ introvert ทำไม่ได้เวอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะ
เออ เออเออเออจริง
แล้วบางทีเวลาไปอยู่ในจุดที่คนเยอะๆอะสมมติเรา expect ว่าเราจะไปเจอแฟนในอนาคตของเราที่แบบ this festival
อ
ฉันรู้สึกืว่าสำหรับฉันมันแบบโหเหนื่อยอะเพราะว่าในนั้นมีคนเป็นกี่ร้อยคนเธอแล้วแบบอะกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะสแกนคนได้ทุกคนว่าเราชอบคนไหนหรือว่าอีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่แบบเขาจะสแกนหันมาแล้วปิ๊งเราเลยมันยากมากเว้ยอะไรแบบนั้นอะ
ม อื ม อืม อื มอืม
รู้สึกว่าการใช้แอปเลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับ
แล้วมันก็ได้ทำความรู้จักกันก่อน
ใช่เหมือนแบบได้แชทคุยกันก่อนได้แบบเช็คโปรไฟล์หลายๆอย่างกันก่อนอะไรแบบเนี้ย
อื ม เช็คทัศนคติใดๆเทเราเป็น
ถูก
introvert มาตั้งแต่เด็กเนาะอยากรู้ว่าเรารู้สึกว่าการเป็น introvert อะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงบ้าง
ข้อเสียของ introvert ก็คงจะเป็นจุดที่ทำให้เรามีเพื่อนน้อยแหละ
อืม
เพราะว่าเราไม่ค่อยอยากไปทำความรู้จักคนใหม่ๆ
นี่ฉันจะได้มาบ้านเขานี่นานอยู่นะ
ไปออกมาเลย
แต่เธอก็ไม่เพื่อนน้อยนะ เธอแค่อาจจะแบบคัดนิดนึง
เป็นคนเชื่อว่าจะไม่พยายามเป็นเพื่อนกับใคร แล้วรู้สึกว่าถ้าคนมันจะได้เป็นเพื่อน มันจะถูกวนมาหากันเองแบบธรรมืชาติเข้าใจป้านี่ก็เลยทำให้เราไม่ได้มีเพื่อนเยอะ
อ ม อืมอืม
at once เป็น feel นั้น
อื ม แบบ energy มันจะดึงดูดกันเอง
ใช่ ประมาณนั้น
ปีหนึ่งค่ะ จากครั้งแรกมาสู่การมาตึกนี้ครั้งที่สอง <laughs> ของเราเหรอ เราขอคิดก่อนนะ ถ้าเป็นข้อเสียของ introvert เหรอ เรารู้สึกว่า social energy เราจำกัด มันจะมีบางคนที่แบบเขาไปอีเวนต์แล้วเขาเป็นแบบ social butterfly เธอเคยเห็นปะเฮ้ยมันแบบเขาดู happy แล้วแบบทุกเขาเป็นแบบ center of attention แล้วเขาสามารถแบบมันดูเขาไม่เหนื่อยไม่อ่อมแต่เราคือเราไปคือ 20 นาทีแล้วฉันคือตามไม่เปิดแล้ว <laughs> คือแบบอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเองอ่ะก็เป็นคนที่พยายามฝึกฝนเรื่องนี้มาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้โตมาเป็นคนที่แบบพูดเก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ย skill การเข้าสังคมอ่ะไม่ใช่อะไรที่ฝึกไม่ได้นะ ฝึกได้อ่ะอย่างแรกเลยคือฝึกทำหน้าตาให้เป็นมิตรคือแบบแบบไปไหนพยายามอมยิ้มนิดนึงเพราะว่าเราเป็นคนปากคว่ำเหมือนกันเว้ยปกติอะทุกคนเห็นในโซเชียลมีเดียคือเราจะพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยใช่ป่ะหน้าตาเราจะดู friendly แต่ถ้าเราไม่ยิ้มเมื่อไหร่อะทุกคนจะแบบเป็นอะไรอะอะไรเงี้ยเข้าใจปะเวลาเดินห้างเวลาไปอีเวนต์อะไรเงี้ยจะพยายามเดินอมยิ้มไว้
ดูดุ อืม
<laughs> เพื่อเจอคนรู้จักจริงๆนี่ฉันไม่ได้พูดเล่นอ๋อแล้วฉันอะทำงานเซลล์ด้วยตอนที่เรียนอยู่ออสเตรเลียทำงานขายเสื้อผ้าแล้วก็ทำงานขายรองเท้า มันทำให้เราแบบ training หน้าตัวเองว่าเราจะต้องแบบติดอมยิ้ม 2 คือการแบบเริ่มต้น conversation กับคนแปลกหน้า หรือว่าคนที่เราอาจจะเจอแบบผิวเผินอะเออแล้วว่าอันนี้ก็สำคัญที่จะทำให้แบบมัน moment ที่เราเจอคนใหม่ๆ มันไม่ awkward อะไรอย่างเงี้ยเราว่าอันเนี้ยก็ไม่ง่าย เพราะบางทีอะถ้า energy มันต่างกันมากๆ หรือว่า topic ที่เราสนใจต่างกันมากๆอะมันคุยยาก อันเนี้ยไม่ปฏิเสธนะว่ามันก็มีคนที่แบบยากเหมือนกัน จริงๆฝากไว้สำหรับ introvert ทุกคนที่ดูอยู่แล้วกันแล้วว่าเออแบบ social skill เราว่าถ้าฝึกอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรา comfort มากขึ้นเวลาที่เราจะต้องไปเจอแบบสถานการณ์หรือว่าคนใหม่ๆ ข้อดีของเป็น introvert
ก็มีเยอะออก เรียกว่าอยู่กับตัวเองเราได้ชาร์จ energy อ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราทำอะไรสำเร็จภายในเวลาที่เรากำหนด เพราะว่าเราเห็นบางคนเหมือนกันที่เป็น extrovert หรือเป็น introvert ที่ไม่มี boundaries อะไรเงี้ยเขาทำอะไรไม่เสร็จเลยเว้ย
อื มอืมอืม
ซึ่งบางทีอ่ะการที่เราเป็น introvert แล้วเราโฟกัสได้ในการอยู่กับตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นการคัดคนด้วยว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเราบ้างหรืออะไรประมาณนี้
อืมอืมอืมทำให้เราไม่
ถูก
waste energy ไปกับแบบทั่วไปเรื่องทั่วไป
ถูกแล้วก็ไม่ค่อยผิดหวังกับการ spend energy ไปกับคนอื่น
การเป็น introvert อะทำให้เรามี empathy สูง แบบเรารู้สึกว่าเราจะเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ง่าย เพราะว่าเราจะเป็นคนช่างสังเกต คนที่มันตกตะกอนอยู่กับตัวเองเยอะๆอะมันจะแบบเออเออว่ะมันเรารู้สึกแบบนี้เราก็เลยทำแบบนี้ มันก็เลยเหมือนเราเข้าใจผู้คน as a person มากยิ่งขึ้นอะ
อืม
เออแล้วเรารู้สึกว่าเออมันอันนั้นอะคือเสน่ห์ของ introvert
ไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น the opposite ของเนิร์ดไปเลยก็คือโมโหคนคนนั้นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแบบ พอสังเกตดีๆแล้วว่ามึงนี่น่าทุบจริงๆเลย
จริงเหรอ
คือเนิร์ดเป็นคนเหมือนแบบเวลามองใครหรือว่าเจอใครอะ
อืม
เราแทบจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นแล้วอะว่าแบบภายในแบบไม่เกิน5นาทีอะรู้เลยว่าแบบนี่เป็นคนแบบนี้
อื ม
energy ที่แสดงออกมาเป็นแบบนี้อ๋องั้นลึกๆเป็นแบบนี้อ๋อลึกๆเธอคงเป็นคนไม่มั่นใจสินะ
เธอเป็นคนจัดจริงหรือเปล่าเธอจ้าจี้เกินไปหรือเปล่าคะ
แต่ส่วนมากเพื่อนเนิร์ดทุกคนที่สนิทอะเขาก็จะกลับมาบอกนะเออมึงคนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมึง
จริงๆด้วย น่าจะเป็นแบบเรา sensitive ต่อ energy ด้วยแบบว่าเราจะแบบ
อืม
pick up อะไรเร็วเออนี่เป็นคนที่แบบเรื่องประสาทสัมผัสนี่คืออยากแก้เหมือนกันนะเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้รำคาญมากเลยเพราะทุกอย่างมันแบบเรารู้สึกว่าเราได้ยินรู้สึกไปหมดเออแล้วเรื่องความรู้สึกเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบไวต่อความรู้สึกหรือว่าเราเป็นคนที่รู้สึกอะไรเยอะไหม
ใช่ เป็นคนแบบนั้นเลย นี่ก็เลยเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไง เพราะว่าเลิกเป็นคนแบบนี้ไม่ได้ ก็สิ่งที่ทำได้คือตัดให้ไว เหมือนแบบสมมติเสียใจไม่เข้าใจอะไรก็ปล่อยให้รู้สึกไปสัก24ชั่วโมง
อื ม
แล้วก็พรุ่งนี้เอาใหม่
แล้วถ้าเป็นเรื่องใหญ่ล่ะ
ถ้าเป็นเรื่องใหญ่จะพูดตรงๆ เพราะว่าเพื่อนน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้กลัวว่าจะเสียใครไปมากกว่านี้แล้ว
introvert เวลาเรามี conflict มีปัญหาทั้งเรื่องอ่ะ let's say ว่าเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวปกติเรา manage เรื่อง conflict ยังไง
จริงๆ เรื่องงานไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่า keep it professional แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบเหมือนเวลาไม่พอใจแล้วเราด่าคนไปเรื่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่คนแบบนั้น
อื ม อืมอืม
เรื่องงานก็เลยจะเป็นอะไรที่ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่า
ก็สื่อสารเอาตรงไปตรงมา
ใช่สื่อสารตรงไปตรงมา
อืม
แล้วก็คนที่เขาแบบมีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนเราอ่ะเขาก็จะเข้าใจว่าที่เราพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการจะทำให้เขาเสียความรู้สึก แต่ว่าเรื่องงานคือมันต้อง professional จริง ๆ
อืม
ส่วนเรื่องส่วนตัวเนิร์ดเป็นคนพูดตรงมากแบบไม่ได้พูดตรงตั้งใจจะทำความ like ทำลายความรู้สึกคนอื่นนะแต่ว่าเป็น
อืม
feel เหมือนแบบพูดตรงมากแล้วก็นั่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบคนรอบตัวค่อนข้าง respect เนิร์ดแล้วก็ไม่กล้าไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะแบบ
อืม
cross boundary นี่เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ่ะ
อืม แล้วเราไม่เคยแบบสื่อสารตรงแล้วเพื่อนรู้สึกรับไม่ได้เหรอเคยมีปะ
ก็มีอ่ะแล้วก็ไม่ได้คบกันแล้วคนเพื่อนคนนั้นนะเขาพูดจาไม่ดีจริงๆแล้วเนิร์ดก็เรียกว่าตักเตือนเขานั่นแหละ บอกว่าเออที่เขาพูดอ่ะมันไม่น่ารักเออแล้วเขาก็โกรธเนิร์ดมาก แล้วก็เลิกคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่รู้สึกว่าถ้าเรื่องแค่เนี้ยเราคุยกันตรงๆ as เพื่อนไม่ได้งั้นก็
อืมอืม
เหมือนแบบไปทางเดียวกันไม่ได้แล้วอ่ะเออ feel นั้นอะ
อืมอืมอืม อืมจริงๆส่วนตัวก็เป็นคนพูดตรงเหมือนกันจากที่เธอดูเบอร์โทรศัพท์ฉันแล้วนั้น <laughs> อย่างแรกเลยคือมันก็คือตัวตนของเราด้วยระดับหนึ่งแม้ว่าเราจะพยายามพัฒนาอยู่ตลอดเวลาก็ตามแต่ว่าความตรงไปตรงมามันคือหนึ่งใน character ของเราซึ่งเรารู้สึกว่าเพื่อนที่จะเหมือนอยู่ข้างๆเราจะอยู่กันไปนานๆอ่ะเขาก็ต้องเข้าใจความเป็นเราระดับหนึ่งว่าเอ้ยมนพูดแบบเนี้ยมนไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดเรา cross เส้นเขาเมื่อไหร่เราโอเคนะที่เขาจะบอกเราว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้เราว่าแกพูดแรงไปนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเพื่อนเรามี feedback react อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนรับฟังเหมือนกันคือเราชอบมากเวลาเพื่อนเตือนเราตรงๆมีนะแบบว่าในชีวิตแบบมี 2-3 ครั้งที่เพื่อนแบบแก อย่างนี้อย่างนี้ ฉันว่าแกทำไม่ถูกอะไรเงี้ย แล้วเราก็ appreciate มาก เพราะว่าทุกครั้งที่มันมีอะไรแบบนั้นอ่ะ เพื่อนถ้าไม่เขาไม่รักเราจริงๆนะเขาไม่พูดนะ เพราะว่าเขาพูดอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะหมากับเราได้เลยนะ เหมือนเราสามารถโกรธเขาได้เลยอ่ะ แต่ว่าการที่เขากล้าพูดกับเรา เราก็จะแบบเอ้ยเรา appreciate มากๆนะ แล้วส่วนมากมันจะเป็น turning point ในชีวิตเราเว้ย เออ เคยมีเพื่อนคนหนึ่งบอกเราว่าทำไมแกโลกมืดจังวะ
โลกมืดคืออะไร
คือเราอะเมื่อก่อนเราเป็นคน dark มากเลยเว้ย เรารู้สึกว่าแบบเรามองทุกอย่างแบบลบไปหมดเลยอะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไปแบบที่ไม่รู้ตัว เราจะคิดถึง worst case scenario ตลอด เราจะคิดว่าแบบเฮ้ยอันไม่เป็นแบบนั้นหรอก คือคิดลบอะเป็นคนคิดลบ แล้วก็แบบเพื่อนก็แบบทำไมต้องเป็นคนคิดแบบโลกมืดขนาดนี้ เราก็กลับมาดูว่าจริงปะวะที่เขาพูด เออ ซึ่งเราก็แบบจริง แล้วก็เออว่ะทำไมเราเป็นแบบนี้วะ แล้วเราเป็นเวอร์ชันตัวเองที่ดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม เราก็ได้คำตอบว่าเราเป็นได้ หลังจากนั้นอะเราก็ค่อยพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ไม่มืดมากขนาดนั้นอะ
ถูก นี่ก็คือเพื่อนที่จะอยู่ไปเรื่อยๆ
จริง
ใช่
หมดคำถาม
อ่ะ ดีแล้วค่ะ จบแล้ว introvert ไม่พูดละ
introvert แบตหมดแล้วค่ะ
และไปกลับบ้านมึง
ท้ายสุดนี้ก่อน introvert จะแบตหมดนะคะ อยากให้ฝากถึงคนดูนิดนึงที่แบบมาดูเนี้ยเรารู้สึกว่าคนที่จะกดคลิปเนี้ยคือเขาต้องเป็น introvert แล้วเขารู้สึกว่าคนแบบฉันแม่งใช้ชีวิตยังไงวะ เราว่าหลายๆคนอะอาจจะมองเนิร์สว่าแบบเฮ้ยพี่เนิร์สแบบ success นะแบบทำ beauty คือแบบคอนเทนต์ดีสม่ำเสมอ แล้วก็ยังเป็นแบบตัวแม่อยู่เอออะไรอย่างเงี้ยทำยังไงเราเป็น introvert ยังไงให้เรารู้สึกว่าเราก้าวมาอยู่จุดนี้ได้
เนิร์ดคิดว่าเนิร์ด believe ใน energy ตัวเอง ไม่ได้มองมันว่าแบบเป็นเรื่องลบ แล้วก็เนิร์ด consider ตัวเองเหมือน artist นึกออกปะแล้วเนิร์ดแค่รู้สึกว่ามันไม่มีใคร perfect ในทุกๆเรื่องอะอย่างเนิร์ดเป็น artist จริงเนิร์ดชอบแบบ create aesthetic content แบบให้ทุกคนดูแบบชอบทำ make up look แบบที่คนปกติทั่วไปไม่ค่อยจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนคนที่เขาเดินเข้ามา support เราจริงๆอ่ะเขา appreciate เราจริงๆ แล้วจริงๆ คนเหล่านี้เนี่ยแหละที่เป็นเรียกว่ากำลังใจของเราเรารู้สึกว่าโอเคมีน้อยไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อยก็มีคนที่เข้าใจเรา แล้วมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นตัวเองเนี่ยแหละดีแล้ว แล้วก็ใครๆก็ประสบความสำเร็จได้หมดอะ introvert extrovert แค่แบบเขียนในสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำแล้วก็ keep going in that way อะเออแค่นั้นเองทุกอย่างก็จะสำเร็จแล้ว
เราว่าอย่างหนึ่งที่แบบเรา pick up จากวันนี้เนาะเราว่าเหมือนพลังของ introverts คือพลังของการโฟกัสจริงๆเว้ยถ้าสังเกตอะว่าการลงโซเชียลมีเดียของเนิร์ดอะคือเขาจะไม่ได้ลงมั่วซั่วเว้ยเขาจะลงแบบเหมือนเขาเลือกมาแล้วอะ
ถูก
อันเนี้ยสามารถเก็บไปพัฒนาตัวเองได้ว่าเอ้ยเราควรจะเลือกสิ่งที่เราจะโฟกัสเหมือนกันนะ พลังเรามีจำกัดเนาะในฐานะ introvert
ถูก
ฉะนั้นอะคุณจะใช้ energy กับใครจะใช้ energy กับอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราต้องเลือกให้ดี เพราะว่าถ้าเราเลือกแล้วอันนั้นอะมันคือผลลัพธ์ของชีวิตเราจบสวย landing <laughs> โอเค ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy INTROVERT TALK EP นี้นะคะ ใครอยากเห็นเนิร์สกลับมาอีกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เรียกร้องกันมาได้ด้านล่างนะคะ
ไม่ต้องอยากเห็นแล้วล่ะค่ะจบ
ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเนิร์สได้นะคะ ตามช่องทางต่างๆ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ bye